มาแล้วค่ะ สูตรทำขายสร้างอาชีพนะคะ วันนี้จิมมีเมนูสร้างอาชีพมาฝากค่ะ เป็นสูตรตีนไก่ทอดนะคะ ใครที่ชอบเมนูทอดๆนะคะ หรือว่าอยากมีรายได้เสริมค่ะ วันนี้จิมจัดให้เลยค่ะ เป็นตีนไก่ทอดนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของครัวพิพิไลค่ะ ส่วนผสมของตีนไก่ทอดนะคะ ก็มีนี่เลยตีนไก่นะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จิมซื้อมา ห้า กิโลนะคะ ตกกิโลละ แปดสิบห้า บาทค่ะ ถ้าซื้อยกถุง สิบ โลก็อาจจะได้ราคาถูกกว่านี้เนาะ ซื้อแบบที่เขาตัดเล็บเท้ามาแล้วนะคะ <laughs> เล็บไก่เนี่ยตัดเล็บออกมาเรียบร้อยแล้วมันจะง่ายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำเกลืออีกทีนึงเพื่อลดความคาวของไก่ลงนะคะ ต่อมาค่ะมาดูส่วนของเครื่องปรุงกันบ้างนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสนะคะ มีเกลือ มีผงชูรสนะคะ พริกไทย เป็นพริกไทยป่นค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ วันนี้จิมใช้ของครัววังทิพย์นะคะ แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับใช้ทอด จิมเลือกใช้แบบถุงเพราะว่ามันสะดวกดีนะคะ เวลาใช้เนี่ยเราก็ตัดแล้วก็เทลงเทลงได้เลยค่ะ ง่ายดีค่ะ นี่ มีใบมะกรูดนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ อันนี้เราก็จะเอามาฉีกเป็นใบๆแบบนี้นะ เอาส่วนที่เป็นแกนกลางทิ้งได้เลยค่ะ มันจะได้ไม่แข็ง แล้วเวลาทอดออกมามันก็ดูน่ากินด้วยนะคะ ส่วนผสมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะล้างตีนไก่ก่อนนะคะ เทใส่ชามใบใหญ่ๆก่อน เสร็จแล้วเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ เกลือนี้ก็คือโรยลงไปเลยค่ะ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนี่ใส่ไปเลยค่ะ สามช้อนเลยแล้วกันเนาะ มันเยอะ ใช้มือนะคะ คลุกเคล้าแบบนี้ค่ะ จะได้ล้างความคาวของตีนไก่ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอาตีนไก่ไปล้างน้ำนะคะ ล้างสัก สองสาม น้ำนะคะ จนกว่าน้ำจะใสค่ะ ระหว่างล้างนะคะ เราก็ดูตีนไก่ไปด้วยค่ะ มันจะมีบางส่วนที่แบบว่าหนังมันหลุดไม่หมดนะคะ เราก็คอยแกะออกด้วยค่ะ ถ้าใช้มือดึงไม่ออกก็ใช้มีดหั่นออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ใส่ตะแกรงไว้แบบนี้นะคะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำเลย พักไก่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักตีนไก่กันค่ะ ผงชูรสนะคะ ใส่ลงไป เกลือ พริกไทยป่นนะคะ ผงปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะหมักไว้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้ตีนไก่เนี่ยมีรสชาติเค็มๆนิดนึงนะคะ จะได้แบบว่ากลมกล่อมขึ้น เคล้าเข้าไปค่ะ นวดนวดแบบนี้นะคะ ขยำขยำให้มันเข้าเครื่อง เสร็จแล้วก็พักไว้ประมาณสัก สิบห้า นาทีขึ้นไปนะคะ หมักข้ามวันก็ได้ แต่ต้องใส่ถุงแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ วางข้างนอกไม่ได้นะคะ แต่โดยทั่วไปก็คือหมักแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็เตรียมทอดได้เลยค่ะ อันนี้จิมจะพักไว้แบบนี้นะคะ สิบห้า นาทีเดี๋ยวกลับดูกันค่ะ แล้วก็มีส่วนของน้ำจิ้มนะคะ จะเป็นน้ำจิ้มไก่ค่ะ รสชาติออกเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆค่ะ ส่วนผสมของน้ำจิ้มไก่นะคะ ก็จะมีเกลือค่ะ มีผงชูรสนะคะ กระเทียมแกะเปลือก พริกแดง มีน้ำส้มสายชูค่ะ แบะแซ อันนี้ใส่เพื่อให้น้ำจิ้มของเรามีความข้นเหนียวนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็น้ำสะอาด เดี๋ยวเราจะปั่นพริกกระเทียมก่อนนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ แล้วก็พริกนะคะ ใช้เป็นเครื่องบดสับนะคะ จิมใช้เป็นของออโต้นะรุ่นนี้ อันนี้ก็ราคาหลักร้อยนะคะ กดปล่อยนะคะ เพื่อไม่ให้ละเอียดจนเกินไป ดูให้ได้ความละเอียดตามต้องการนะคะ จิมจะใช้วิธีการบดสับหยาบแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ให้เห็นเป็นชิ้นพริกชิ้นกระเทียมอยู่ค่ะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ใส่น้ำส้มสายชู น้ำสะอาด ผงชูรส เกลือ แล้วก็น้ำตาลทราย คนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวแบะแซของเรานะคะ อันนี้ถุงครึ่งกิโลค่ะ ก็ประมาณ สิบ กว่าบาทไม่แพงค่ะ สิบห้า บาทประมาณนี้แหละ บีบลงไปแบบนี้ แบะแซจะช่วยลดเวลาในการกวนน้ำจิ้มของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ จะใช้เวลาสั้นลงค่ะ ถ้าใครที่ใช้ไม่หมดถุงนะคะ อันนี้จิมใช้ไปแล้วเนาะ ถุงนี้มันจะเหลืออยู่แค่ สามร้อย กรัมค่ะ ถ้าสมมติเราซื้อมาใหม่แล้วก็ใช้มือจุ่มน้ำนะคะ แล้วก็ใช้มือเด็ดออกแบบนี้ค่ะ มันจะได้ไม่ติดมือนะคะ เสร็จแล้วนำหม้อขึ้นตั้งไฟได้เลยค่ะ แล้วก็ต้มไปคนไปจนเดือดแบบนี้เลยนะคะ ระหว่างต้มก็หมั่นคนไปมานะคะ ดูให้น้ำตาลละลายดี จากนั้นลองชิมรสชาตินะคะ แล้วก็ปรุงให้ได้ตามชอบได้เลยนะคะ รสชาติจะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มนะคะ คือเปรี้ยวจากน้ำส้มสายชูนะคะ ที่เราใส่ลงไปค่ะ แต่ถ้าใครชอบแบบว่าให้มันเผ็ดน้อยหน่อยนะคะ จะแบบจางๆเหมือนในตลาดที่ขายทั่วไปเขาจะไม่เผ็ดมากใช่ไหม เขาก็จะใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลกับเกลือกับน้ำส้มสายชูแทนนะคะ ส่วนเราชอบเผ็ดเข้มข้นค่ะ ก็อาจจะพริกเยอะนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ ความเผ็ดของพริก สูตรนี้จะเก็บได้นานนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อย่างอื่นที่ทำให้เสียเลยนะคะ ต้มจนเดือดนะคะ แล้วก็เวลาชิมเนี่ยอย่าชิมจากช้อนที่เปื้อนน้ำลายนะคะ ให้ใช้ช้อนกลางในการชิม มันจะเก็บได้นานค่ะ แล้วก็ไม่เสียง่ายด้วย
อันนี้อะไรอยู่ในชาม
ตีนไก่ครับ อ่ะ ตีนไก่ที่เราหมักไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ
คลุกเคล้าแป้งกับตีนไก่ให้เข้ากันก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่น้ำตอนนี้นะคะ ตีนไก่ขาวไหม
ขาวครับ
<laughs> ตีนไก่ขาวมากเลยตอนนี้ พอเราคลุกแป้งเข้ากันแบบนี้แล้วนะคะ จะเห็นว่าแป้งมันเป็นผงๆอยู่เนาะ เราก็จะใส่น้ำลงไปค่ะ เป็นน้ำเย็นจัดนะคะ ก็คือเอาน้ำใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะ ค่อยๆเติมลงไปค่ะ เติมทีละน้อยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คือจะให้แป้งออกเหนียวๆหนืดๆนะคะ เวลาทอดเนี่ยจะช่วยเรื่องของน้ำมันไม่ให้กระเด็นมากได้นะคะ อันนี้แป้งยังแห้งอยู่นะคะ ก็เติมน้ำต่อ น้ำเย็นก็จะช่วยทำให้แป้งของเรามีความกรอบนานขึ้นด้วยนะคะ
อ้าว น้ำโดยนะครับ
ครับ เทน้ำ โอเค เทอีกนิดนึง โอเค พอ
แม่ทำอะไร
แม่นวดตีนไก่
เทน้ำเท
อ่ะ เทน้ำอีก เทตรงนี้ พอ
พ่อ
แป้งมันยังไม่เหนียวพอนะคะ ใส่อีก พอ
แม่
ครับ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ครับ
เทน้ำ
ยัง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 หรอกยัง
คลุกเข้าเลย
อ่ะ จากนั้นใส่ตรงนี้ พอ
พ่อ
เราก็นวดจนแบบว่าแป้งมันเป็นน้ำเหนียวแบบนี้นะ ไม่มีเม็ดแป้งแล้วก็คือใช้ได้นะคะ ไม่มีเม็ดแป้งนะคะ เป็นแบบครีมครีมแบบนี้คือได้ ตีนไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปเลย แบบถุงมันก็เทสะดวกดีนะคะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนได้ที่ก่อนนะคะ ค่อยใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเทสดูนะคะ ว่าน้ำมันร้อนได้ที่แล้วหรือยังค่ะ หยดแป้งลงไปนะคะ ถ้าน้ำมันฟูขึ้นมาก็แสดงว่าเริ่มได้แล้วนะ เราจะคนตีนไก่ค่ะ มันจะมีแป้งที่นอนอยู่ด้านล่างเนาะ มันจะแบบไหลลงไปด้านล่าง เราก็ต้องคนขึ้นมาก่อน หาชามหรือว่าอะไรก็ได้เนาะ มาคนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะตักตีนไก่แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะเลยค่ะ เขี่ยๆนิดนึงค่ะ อย่าเพิ่งคน เดี๋ยวรอให้ไก่เริ่มเซตตัวค่อยคนอีกรอบหนึ่งค่ะ พอไก่เริ่มเซตตัวนะคะ เราก็จะคนนิดนึงค่ะ ทอดจนกว่าไก่จะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ระหว่างนี้ก็คอยกลับด้านไปมาค่ะ อ่า ตอนนี้คือสีเริ่มได้แล้วนะคะ เราต้องคนตลอดเวลาละตอนนี้ ตอนนี้ก็คือสีเหลืองทองได้ที่แล้วนะคะ เราจะตักขึ้นค่ะ เขย่าให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ รอให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่อยใส่ถาดค่ะ ก่อนทอดรอบต่อไปนะคะ ก็ตักเศษแป้งออกให้หมดก่อน จะได้ไม่มีกลิ่นไหม้นะคะ ถ้าเราไม่ตักใส่แบบนี้นะคะ เราสามารถใส่ทีละชิ้นก็ได้ค่ะ ไก่จะไม่ติดกันนะคะ เราก็จะได้ไก่ที่แบบว่าเคลือบแป้งสวยงามนะคะ ตีนไก่เคลือบแป้งสวยงามนี่ค่ะ ค่อยๆหย่อนใส่ มันช้าแต่ว่ามันก็ได้คุณภาพนะคะ ไก่ก็จะเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ ชิ้นใครชิ้นมันนะคะ แล้วก็แป้งจะเคลือบตีนไก่สวยงามนะคะ อันนี้เป็นตีนไก่ที่เราทอดทีละชิ้นนะคะ ก็คือหยิบใส่ในกระทะทีละชิ้นนะคะ จะเห็นว่าแป้งเคลือบแล้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะคะ มีความแบบหนาทั้งชิ้นแบบนี้นะคะ มันจะแตกต่างกับแบบที่เราใส่แล้วก็มาเขี่ยเอานะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือมันก็ส่วนใหญ่มันก็เคลือบนะคะ แต่ว่ามันจะเคลือบไม่สวยเหมือนแบบนี้นะ มันก็จะมีเคลือบบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าใครจะขายเกรดไหนราคาไหนเนาะ ตีนไก่ทอดเราก็สุกแล้วนะคะ นี่เลยถาดใหญ่ๆมันเริ่มแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่เราทำไว้นะคะ เดี๋ยวตักน้ำจิ้มก่อนนิดนึง เดี๋ยวเราเอาตีนใหญ่ๆแล้วกันเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ ใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะให้จิรันอันนี้ตีนใหญ่ๆอื้อหือ
โอ้โห นี
มาช่นกัน อือหือนี่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืม แป้งกรอบนะคะ
แป้งกลมนะคะ
รสชาติ
รสชาติ
รสชาติเป็นไงรสชาติคือหอมๆนะคะ เค็มนิดนึงค่ะ ไม่เยอะกำลังดีเลย กินเล่นๆได้เลยนะคะ
หอมเค็ม
ไม่เค็มรสชาติพอดี
เค็มๆก็
อืม
รสชาติพอดี
อืม เดี๋ยวลองแบบจิ้มน้ำจิ้มดูบ้างนะคะ จิรันมันเผ็ดนะครับ เผ็ด
จิ้มนิดเดียว
โอเค จิ้มนิดเดียว
รสชาติเป็นยังไง
เดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลยให้แม่ชิมก่อน อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
เปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็ม
อืม ดีค่ะ กินกับน้ำจิ้มก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
เอากระดูกกระดูกกระดูก
ใช่ มันจะกินยากนะคะแต่ความอร่อยของมันก็คือการมีกระดูกนั่นเองนะคะ
กระ
เพราะว่ามันมีเอ็นแล้วก็มีกระดูกอ่อนค่อนข้างเยอะนะคะ ในการกินเนี่ย มันจะกรุบกรุบเวลากินนะคะ เนี่ย ตรงข้อเท้า ตรงข้อมันเนี่ยมันจะเป็นเอ็นเนาะ แล้วก็ไม่มีเนื้อนะคะ มีแค่เอ็นกับหนัง แล้วก็มันๆนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ย
เนื้อ
นี่คือเนื้อข้างในมันนะคะ
เนื้อค่ะ
เหมือน เล็บมือนางอ่ะ
เนื้อ
นึกถึงเล็บมือนางค่ะ แต่ว่าเล็บมือนางมันจะจืดเนาะ แต่ว่าอันนี้คือมันจะเหนียวนุ่มค่ะ แล้วก็ข้างนอกกรอบๆ รสชาติเค็มๆมันๆอร่อยดีค่ะ กินเป็นแบบว่าของว่างของกินเล่นได้เลยนะคะ
ข้างใน อื
ตีนไก่ชุดนี้นะคะ ลงทุนประมาณ ห้าร้อย บาทนะคะ จะมีตีนไก่ สี่ร้อยยี่สิบห้า มีแป้งทอดกรอบ มีน้ำมันนะคะ โดยรวมแล้วก็เฉลี่ยไป ห้าร้อย เราขายชิ้นละ ห้า บาทนะคะ กำไรก็คือจะประมาณเท่าตัวนะคะ
มไปเจียมจิ้ม
ก็จะได้ประมาณเกือบหนึ่งพัน บาทเลยนะ สำหรับคนที่อยากมีอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าต้องการรายได้เพิ่มก็สามารถทำสูตรนี้ได้
ระวังเข็ม
อาจจะไม่ทอดตีนไก่นะคะ อาจจะเป็นปีกไก่ทอดน่องไก่ทอดใช้สูตรแป้งนี้ก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วก็ใครที่สนใจสินค้าของครัวพิพิไลนะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้แล้วที่ ช็อป ดอท ครัวพิพิไล ดอท คอม นะคะ หรือว่า Shopee Lazada ก็มี เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้โห
อืม
เอา กรอบมากเลย
อืม
กรอบ กรอบกรอบ อื้อหือกรอบ
อืม